เอโนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีเช้าวันที่ 7 กันยา 2567 ค่ะ วันนี้ก็พากันมาที่ป่าบ้านคนาเนาะ
จ้า
สิ่งที่เจอวันนี้สาวเอ นี่จ้า
บ่คาดคิดบ่คาดฝันจ้ะว่าเห็ดระโงกจะออก
เมน
โอ
แล้วไม่ได้ห้มูน้อยๆไม่ได้ดอกเดียวได้นี่
ย แม่นจ้ะบ่ม่วนหมู่น้อยๆ พี่จ้าเบิ่งจ้าไล่ไปพุ่นจ้า
พุ่น
พุ่นอีกจ้า พุ่น อุ้ยหมู่ใหญ่เติบจ้ะหมู่นี้
หมูแรกแหกมันนะ
แม่นจ้า
เก็บเลยจ้า
คือ อุ้ย ตื่นเต้น
สั้น เขาดงก็เขาดงเถอะเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ เมื่อวานนี่เก็บเข้าดง
เมนไปแบบมั่วๆ
แม่นเมื่อวานนี่ไปแบบมั่วๆ ก็ได้มาหน่อยหนึ่งเขาเจ้ารู้จักทางเขาเจ้าไปถูกจุดก็ได้หลายเนาะเมื่อวานนี่
ได้หลาย
อู้ยทุกคน อุ้ย
โอ้
เบิ่งติจ้า
ย
อุ้ย เบิ่งจ้า ความหมาน ป่าแตกแล้วจ้าป่าแตกหมายแตก มื้อนี้หมานไปนำกันกับสาวเอเด้อจ้า
เมื่อกี้ก็เจอ FC ก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายสาวเอนะคะ
จ้า อุ้ย มันเป็นสิบ่หมานแล้ว
ทั้งไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไข่ก็มี
โอ้อันนี้เพิ่นปาดครึ่ง หน่วยเดียวแต่ว่าเพิ่นปาดครึ่ง
กำลังถอดเสื้อเลยตอนนี้ โอเค มีไข่
อีกสองหน่วย
อันนี้ไงไข่นี่ไงไข่
อ๋อเอาไว้ก่อน เอา
ไข่โอ้ โดนแมงเจาะละ
บ่เป็นหยัง
เขากำ
เขากำดอกหนึ่ง
งามๆเลยเนี่ย
แม่นจ้ะ
เอา
เอาขาเนา อันนี้ไม่ได้แล้วเขาเหี่ยวแล้วเขาตาย
เดี๋ยวนะ อู้
เอาเห็ดละโงกยังมาออกยามนี้
เมียน บานพิมเบิร์ด
โอ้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 
งกแดงเนาะ
แม่น
เพิ่งบานเมื่อเช้าแล้วนี่
แม่นบานแข็งๆอยู่ โอ้ย
เห็ดเพิ่งเข้ากำเนาะโอ้ได้บ่เนาะ
กำ แม่นจ้ะ ไม่ได้ดอกอะไรนี่ดอกนึง
บ่ได้ จ้ะ
ได้อยู่ อู้ดอกนี้ค่ะ
อันนี้งาม ปาด
นุ่มแน่นแข็ง ฟิตปัง
ขาลาย ตรงนี้ดอกสวยๆเลย ขาลายจ้ะ โอ้บ่ได้คือกัน
โอ้ย
เห็ดขาวก็มีจ้ะ ดอกใหญ่ๆด้วยตรงนี้ โอ้มองนี่
จุ่มนึง
หัวหยองจ้ะ
เห็ดขาวก็พอมีให้เก็บอยู่เนาะ
แม่นจ้ะนี่
อันนี้ก็เก็บได้หลายเติบแล้วเห็ดขาวนี่ จุ่มน้อยๆนี่จังก็ยังมีอยู่
เอาอื่นจ้ะ
ป๊าดดอกใหญ่จนเทิน
พุ่น ฟังพุ่นอีก หมุนเอา ขาลายเนาะ
จ้า
ฐาน424
ออกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะมันออกก่อนเนาะ
อันนี้ของน้อง
ค่ะ
เห็ดขาวก็มี
ออกก่อน เห็ดขาวเห็ดผึ้งขาลายเนาะ
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดรวม ผึ้งไข่
โอ้ดอกนี้ดำดำ
จ้ะ เพิ่นก็หาออกไปว่างหั้นแล้ว
แม่น สลับกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาออกเราเข้า
วิ่งผลัด วิ่งผลัดแปะมือกัน
จ้ะ หมันไผหมันมันก็จังหวะแล้วเนาะสาวเอ๋
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ตาไผตามัน จุดไผจุดมันเนาะ หม้องไผหม้องมัน
ก็เหมือนที่เราไปหาเห็ดผึ้งเข้าดงเมื่อวานเราไม่รู้จักเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็ไม่ได้
มาเพิ่นเขาดงเมื่อวานนี้ก็ได้พอหน่อยหนึ่งอยู่ เพราะว่าเราบ่รู้จักหม้องเนาะ
แม่น
แต่ว่าคนรู้จักหม้องนี่ โอ้ยเพิ่นได้เต็มกะตา
เพิ่นได้เต็มตา
<laughs> สะออนของเพิ่น
ดอกนี้บ่ค่อยงามปานใด
อืม ดีดีอยู่ปานใดเจ้าก็พ้อเนาะ
วันนี้ก็สลับมาเล่นโซนฝั่งอลงกรณ์บ้างเนาะ
จ้า
หลังจากที่เมื่อวานก็ไปฝั่ง
คะน้า
คณะเส้นหลังโรงเรียน
ก็บ่แม่นหมายเจ้าของ
ใช่ ก็เลยหาไม่ค่อยได้ ได้ก็ได้หน่อยนึง สาวเอบนว่ายางจนวิน
ย่างจนวินย่างจนเมื่อย
ดอกบ่ใหญ่ปานใด
แม่นจ้ะ
ยังเจาะขาเพิ่นแล้วดอกนี้
อ๋อ เอาแต่ขา โอ้ เอาแต่ดอก <laughs> อ๋อ ขา
อ๋อ ก็คือเขาน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
มองนี้อีกหมู่นึงจ้ะ
อืม ปวก โอ้ย อืม
แอบจังได้สาวเอก็เห็น
แม่นจ้ะ
บ่ดอกนั้นเพิ่นเน่าแล้ว ได้แต่ดอก
ได้อยู่จ้ะ
อีกดอกนึง
อื้อฮือ ใบไม้ปกเพิ่นก็เลยดอกงาม อืม
จนเฒ่า บางดอกก็เฒ่าทิ่มหมด พึ่งเขา
โอ้
ท้องมันใหญ่มาก โอ้เพิ่นบานเนาะ
แม่น
ดอกนี้งามงาม
ทำไมอีกดอกหนึ่ง
เฮ็ดอิหยัง โอ้อยู่บน ออกบนไม้นะ
โอ้นี่เพิ่นเฒ่าแล้ว นี่ได้อยู่
เห็ดเขียว เห็ดเขียว
เห็ดเผิ้งนี่หลายนี่จนเพิ่นเน่าโอ้เห็ดเขียว ดอกแรกของ ฤดูกาลเห็ดเนาะ
จ้ะ
ดำ อันนี้ ได้บ่เนาะป๊าดอันนี้ นี่บ่ได้ เบิ่งติล่ะเทียบกับหน้าสาวอีก อุ้ย อุ้ย ขาแข็งอยู่เด้อนี่ โอ้สั่น
เป็นหยังคือสั่น เจอหยัง
แล่นหนีลิง นั่นมันเสียงนกกับกระรอก เพิ่นคู่แค่นั้นล่ะเอ้าเสียงลิงตัวนี้แล่น สั่นเลยข้อย
เอ้าพ้อหยังนี่สาวเอ
ไข่หยังเอ่ยไข่อิหยังนี่ มันเป็นไข่เห็ดระงากติ
ทำให้ดีใจอีกแล้ว
แม่น เห็ดระงากบ่คือเป็นจั่งซี้ ไข่เห็ดนะจ๊ะไข่เห็ด
เช็ค
ว้าย เห็ดระโงก เอ้า
บัดนี้
เห็ดขาวงามๆเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดขาวเห็ดแป้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางใดทางนี้
แต่ก็ออกบ่หลายเนาะ
จ้ะก็ยังอยู่โซนบนเหมือนเดิมเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะเห็ดออกโซนบนขึ้นแบบงาม
ออกอยู่โซนบน มื้อนี้สาวเอกมานะจ้ะ
หมานจ้ะ มาฟังเจ้าของหมานอยู่
ทางพี่สาวเอ
ดอกนึง ดอก มาทางพี่
เห็ดไข่โคน มีหอยด้วยนะสาวเอข้างล่าง
เริ่มงามเนาะ ฮะ
หอยใต้ใบน่ะ
อ๋อ
ใต้ดอก มาจ้าสาวเอ
มาจ้า
สรุปผลงานในวันนี้ก่อนกลับบ้านกันจ้ะ
จ้า
ได้เห็นยังไงจ้ะ
ก็ได้เห็ดขาวเห็ดเขียวดอกหนึ่งแล้วก็เห็ดผึ่งจ้าเห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งรวม
จ้ะ
แล้วก็ ช็อตเด็ดเนาะเห็ดละโงกหมู่หนึ่งจ้า
สุดยอดเลยเนาะวันนี้
สุดยอดมื้อนี้จ้าบ่คิดว่าสิได้เห็ดละโงก
แมน ก็เริ่มมีแล้วเนาะ
แม่นจ้าเริ่มมีเพิ่นก็ได้ไข่แหน่อิหยังแหน่เนาะที่เห็นเพิ่นเนาะ
แมน แมนจ้ะ พิกัดแล้วก็หมายก็อยู่ที่ ป่าลงกรนะ
จ้า
โซนบน
ส่วนบน
เนิน424เหมือนเดิม
จ้า
โอเคก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกกับโน้ตนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ